พี่หลิงเจเจเปิดไลฟ์เดี๋ยวเข้าไปจอย
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
นั่งค่ะนั่งค่ะ
อุ้ยสิงเออกินไปด้วยดิ
ไหนอ่ะมีอะไรกินได้บ้าง
ฉันเริ่มเลย
ข้าวหน้าไข่กุ้งมาละ
อืม
ฉันกดแล้วนะ
น่ากินอ่ะ
เอาเลย
กุ้งอร่อยมาก
เออของพี่แหม่มมันอร่อยดีน่ากินมาก
อ่ะรีวิวนี่คือห้องแต่งตัวของเรานะคะ วันนี้เราแต่งหน้าอยู่ตรงนี้ค่ะ และตอนนี้ช่างหน้าช่างผมก็ไม่อยู่แล้ว
ชาเท่าไหร่ชาก็ หนูไม่กินข้าวเหรอ
ยังไม่ได้กินข้าว แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าไลฟ์แล้ว
ทันหรอ
What's up ซูกามามี ใครคือซูกามามีอะฉันเหรอ เฮ้ย คุณลูกพีช พี่อ้นเร็วๆ พี่อ้นไปคอมเมนต์เร็วๆ หนูจะได้อ่าน
ฮะไม่ได้อ่านทันเหรอเออ
นี่คือออฟฟิศของฉันนะคะ <laughs> ออฟฟิศฉันเต็มไปด้วย box yes
น้องอยากกินเค้กลอดช่องครับ
มันไม่อยู่ตรงนี้อะ
มันหมดแล้วครับ
ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย หลิงก็อยากกินข้าวเหมือนกันแต่หลิงก็ไม่ได้กินข้าวอะ เดี๋ยวอีก
ไอจีไลน์
อีกห้าเอ้ยแล้วมันเข้ายังไงอะ
ง่ายหมด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไลฟ์คู่ใช่ไหม
ใช่
ฉันต้องออกก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าเธอ
อ่า yes มีอะไรเล่นบ้าง
เข้าแต่ตรงนี้
ฉันอยากแบบ ได้แมว ฉันอยากอุ้ย นี่เป็นเพื่อนของเราฮะ นี่คือชาชิวเต้าหู้ ข้างหน้าคือ เจสสิก้า ข้างๆอันนี้คือใครอ่ะ อันนี้คือไวช็อก
ขอ
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
ก็เก็บไว้หมด
เอาให้งง
นี่ไงได้แล้วคุณ เดี๋ยวมาไปอยู่ตรงนู้น
ได้ ตอนนี้นะคะ หลิงกับออมอยู่ห่างไกลมาก ก็เลยต้องไลฟ์ คุยกัน
กินแล้ว หนูกินมาแล้วเบา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำผลไม้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดมัน
ๆตั้งมีค่ะ
คือตอนนี้หลิงไม่เห็นหน้าหลิง อ่ะ sorry นะน้องหมา ฉันต้องเอาเธอออก
พี่หลิง
ออมตอนนี้หลิงยอออฟฟิศตัวเอง
พี่หลิงรู้ไหมว่าตอนนี้ออมกินอะไรอยู่
มันคือเค้กเหรอ
เหมือนพานาคอตต้าแต่ว่าเป็นรูปพี่หลิงเราจะกินให้หมด
กินเลย กินเยอะๆ
ว้าว
ส่วนอ่ะ ให้รีวิว
เดี๋ยวรีบกินกระดาอะไรข้าวโพด
ข้างทาง อันนี้คือจุดแต่งตัวนะคะ
ชั้นไหนนะ โอ้เรามาไลฟ์ชาร์ก็เราต้องรีบไปแล้วเนี่ยทุกคน
ข้างหน้าก็จะมีตุ๊กตาหนึ่งตัว
กินอะไรก่อนกินอะไรก่อน
หลอด
ทุกคนเอางี้ไปเจอกันที่ดาราไลฟ์
กระเป๋าเครื่องสำอางของฉัน จานเปล่าที่ไม่รู้ใครกินมา อ่ะ นี่คือรอบข้างฉันอีอี
มึงจะ
มานี่
เนี่ยนะ
ไปทุกคนจะเจอกันอะไร
ทุกคนเจอกันที่ดาราไลฟ์นี่ขนม
อืม
ไปเจอกันที่ไลฟ์ทุกคน
โอ้ยคนดูโคตรเยอะพี่หลิง50,000
เดี๋ยวค่อยมากินกันพี่เก๋กินข้าวข้าวไป
รีวิวก่อนคำหนึ่ง
กินอะไรไม่ได้ อะไรกัน
นั่นน่ะสิมีอะไรกินบ้าง
ไปอะไรลาทุกคนกัน จะอะไรเค้กเหรอ
โอเคนะ
โอ้
ไม่กลัวแทนมัน
กลัวแทนอะ
มันไม่กลัวอะไรเลย รู้สึกร้อน
ดู
เด็กๆเป็นอะไรปิดเลยค่ะ
ตอนนี้เราต้องเข้าดาราไลฟ์แล้ว
ถือกล้องจะเอาอะไรไหมเอาอะไร
วันนี้ก็จะเป็นวันที่อีกยาวนานนะคะ
เดิน ถือกล้องดีๆนะ
มาบูไฮนีฮาว
บายบายลิงลิง
เอาตัวรอดเองครับ
บายบายออมคอน
อย่าเพิ่งยุ่งเลย อ่ะตื่นมาแล้วก็เดินไปปิดที่ดารา
น้องออม น้องออมจะมาเข้าออฟฟิศพี่เหรอ
ต้องบอกว่า
เชิญฮะ
ขออนุญาตนะคะ พี่หมอฟาราดา
เชิญฮะ
หนูเดินด้วยถือโทรศัพท์แล้วเดินด้วยไปดาราไหน
เอากาแฟไปด้วยได้ไหม
เอาไปเลยค่ะ
เอาน้องออมไป แต่น้องออมมัน
เราจะเอาอะไร
น้องออมอยู่ข้างหน้า ไม่ได้ไปไหนอ๋อ
ขึ้นไปชั้นบน
อ๋อ
ขึ้นไปข้างบนเลย
อ๋อ ข้างบนเหรอ โอเค ขึ้นไปข้างบนค่ะ
10ลูก
เดี๋ยวน้อง ออมวิ่งมา เดี๋ยวรอน้องออม ใส่รองเท้า แล้วก็มาไลฟ์คู่ outfit วันนี้ดูใน TikTok
โอ้โห
โฮมหมอโฮมออกอีเวนต์ไง ใช่
เจอที่นู่นค่ะ เจอกันที่พารากอนค่ะ
เจอกัน นี่ไง น้องออมมาแล้ว ให้พื้นที่กับดาราสาวเราด้วย อ่ะ เดิน
อ่ะเอิญบอกแล้วไงเพราะว่าเอิญไม่อยากถ่ายรูปวันที่เอิญหน้าไม่พร้อม
ไม่ได้ถ่ายรูปวันนี้ไลฟ์สด
I told you I don't like to take a picture when I have no makeup on.
เอ้ยทำยังไงอ่ะ อย่างนี้เรื่องว่าจะมีคนเยอะไม่มี
สวัสดีค่ะ เรา take over linglingkwong phone แล้วนะคะ นี่เธอเคยเล่นอันนี้เปล่าไม่ชื่อการแดดดีอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม
ไม่เคยอ่ะ ทำยังไงอ่ะ
หนึ่งสองสามต้องจับมือกัน แล้วก็หนึ่งสองสามเดินสับๆนะคะ
แล้วยังไงต่อ
ไป sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้ขอรักจริงไม่ได้หรอกแค่อยากจะขอให้พอฉันฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้
แค่อยากได้รักทำไม ฟ้ารักพอนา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 
มาฟังไหมลูก
เอ
สวัสดีค่ะพี่พี่
ไลฟ์ต่อกันเลยไลฟ์ต่อได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือชีวิตวันหนึ่งของหลิกนะคะ
เดี๋ยวเข้ากล้อง
เขินใช่ไหมเขินอาย
ใช่ค่ะ
TikTok ดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนไปเจอกันที่ TikTok อะไรเอ่ย
เทียสามไทยแลนด์ค่ะ
ทุกคนไปเจอกันที่ TikTok CH3 Thailand นะคะ บอกเลยว่ากดกระดิ่งกริ๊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 งไปเลยค่ะ
อาจจะสะดุดแล้วค่ะ
เดินจนสะดุด
ระวังนะลูก
สะดุดลมโซแต่มอง
ได้ไลฟ์ซ้อนไลฟ์
เลิศแม่มากอ่ะ
เราเช็ค
เอาให้เขาซื้อแล้วของดี
ปิดไลฟ์ก่อนลูกมันฟิลเตอร์หรือเปล่า
record ไหมล่ะ record การ
ต่อไป
นี่ไงล่ะค่ะ
ทำงานไหม
ได้สิ
เอาเลยค่ะ
และนี่คือหนึ่งวันการทำงานของหลิกที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าและเที่ยง
ก็แต่งนี่เลย อุ้ย ได้เลยฉันจะแต่ง
น้องจะกินน้ำก่อนไหม
มีขาเขาเรียกว่าเซลฟี่หรอ
ใช่
ไม้เซลฟี่หรอ
ไม้
มีอีกไหมอันเนี้ย
ไม้ก็ต้อง
อุ้ยวันนี้ฝากถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้
คุณอื่นถ่ายรูป
น้องค้างสวยอ่ะ
ขอเซลฟี่หรอ
เซลฟี่หรอเขาฝากมาดูทุกคนที่
อ๋อ
TikTok เสียสักไปแล้ว
ได้ค่ะ
ได้
เราหน้าเหมือน
ไหมยัง
ฮะเราหน้าเหมือนกันป่าวะ
ไม่เสียงหายนะ
ปล่อยคุยกัน
ค่ะ เขาบอกว่าอยู่กันไปเรื่อยๆน่าจะเหมือนกัน
เออเออเออเดี๋ยวหก
ชวนแฟนๆมาดูที่ TikTok CS3 Thailand หน่อยค่ะหนึ่งสอง
มันติดกล้อง
หนึ่งสองสาม
ทุกคนค่ะอย่าลืมมาดู TikTok Dara Live นะคะได้ที่
แฟนแฟนมาดู ต่อ ละละลาย
เสียสับ
CS3 Thailand ค่ะกำลังจะไลฟ์แล้วตอนนี้
ได้ที่
right now right now right here right now
กดแล้วก็คือไลค์เลย
ใช่
เนี่ยอะไร ทุกคน รับรู้ว่า
เข้ากล้องแล้วเธอกดพร้อมแล้วเธอพร้อมได้เลยเธอสวัสดีเป็นแฟน CS3 Thailand นะคะ
สวัสดีแฟนๆซีสามไทยแลนด์
ซึ่งยังไม่ได้กดนะคะ
อ๋อยังอันนี้ยังไม่กด
ยังไม่ได้กด
วางไว้ตรงนี้นะ
ถ้าเราถือน่าจะ
นี่คือหนึ่งวันการทำงาน
หนึ่งวันกัน
หรือว่า มันจะดึงลูกค้ากันบ้าง
จริงมันยังไม่เข้ากัน
ควรไปทีละแอปไหม เจ๊ว่าไง
โอ้หัวเจ็บไหมอ่ะ เลือดออกนะเลือดอาบ กดแล้วนะจะกดแล้วนะ
หยุดนะ
จะกดแล้วนะจะกดแล้วนะจะกดแล้วนะเอาแล้วนะไปแล้วนะ3 2 1นะ3แล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะทั้งสองกล้องนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ที่ TikTok Dara Live CH3 Thailand ค่ะ วันนี้ผู้ดำเนินการรายการนะคะ ก็คือ lingkorng
สวัสดีครับ ดิฉันผู้ประกาศข่าว
ต่าง
ความ
สำหรับเหตุการณ์วันนี้
เลยเหรอ
สำหรับเหตุการณ์วันนี้
เธอรู้ไหมฉันรู้สึกว่าเฟมัสไหมว่าตอนนี้เธอแบบ2 ล้าน M ไปแล้ววันพูดถึงของเธอแต่ละตอน
ลิงเจ็บหัว
ตะเกียบพี่หลิงทำเนี่ย
เรายังไม่ได้กดเหรอ อ้าวตายแล้วยังไงอ่ะ
อะไรคนดูต้อง1,100แล้วค่ะคุณมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันอาจจะดีเลยไปนิดนึง
ระหว่าง
เมื่อกี้ยังไงนะคะพี่หลิงหัวโขกอะไรคะ
หัวผมอันเนี้ย
ในไลฟ์นู้นน่ะน่าจะจับไว้ได้นะว่าพี่เก่งหัวโขก
เออหัวโขกอะไร
Digital City มาก
โอเค
สมองสั่นสะเทือน
แล้วเป็นยังไงบ้างถึงโค้งสุดท้ายแล้วงองอนจนคนแบบพูดถึง2 ล้านคน
ก็
ไปแล้วบ๊ายบาย
ดีใจมากเลยค่ะแต่ว่าไม่แต่ว่าดีใจจริง